บัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านค่ะ
ฉันจ่ายเงินสดให้ก่อนละกัน
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ
แต่เรามีหลักฐานนะ
ฉันจะไม่ให้โอกาสครั้งที่สามเธอแล้วนะ
คุณลูกค้าคะบัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านค่ะ
งั้นเอาบัตรของผมไปรูดก่อนก็ได้ครับ
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจ่ายเอง ก็บอกแล้วไงว่าจะเลี้ยง ลองรูดให้ใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
แต่ฉันจำได้ว่า บัตรฉันมีเงินอยู่นะ ทำไมรูดไม่ผ่านอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก เครื่องน่าจะค้างหรอกมั้ง
เออ เสร็จจากนี่อ่ะพวกแกไปไหนต่อปะ
ฉันว่า ฉันจะไปช้อปปิ้ง
ไปด้วยนะ
คุณลูกค้าคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ บัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านค่ะ งั้นเดี๋ยวฉัน ลองเอาไปรูดที่หน้าเคาน์เตอร์ให้นะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกแก ถ้าครั้งนี้รูดไม่ผ่าน เดี๋ยวฉันจ่ายเงินสดให้ก่อนละกัน
อืม พี่ผิงก็โอนเงินมาให้แล้วเนี่ย รูดไม่ผ่านได้ไง
แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะ ทำไมพนักงานคนนี้ต้องเอาบัตรของยุ้ยรูดที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยอ่ะ
เออจริงด้วย แปลกจริงๆด้วยอ่ะ ยุ้ย เอาโทรศัพท์แกมาดูดิ เฮ้ย ยุ้ย เงินแกออกไปตั้งหมื่นนึงอ่ะ วันนี้แกได้ซื้ออะไรไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ แต่เมื่อกี้ พนักงานก็บอกอยู่เนี่ยว่าบัตรฉันรูดไม่ผ่าน
แกดูดิ เงินแกออกไปตั้งสองรอบ รอบละห้าพันอ่ะ ฉันไม่สนละ ฉันจะไปคุยกับพนักงานให้รู้เรื่อง
เออ แก ใจเย็นก่อน ถ้าแกไปโวยวายตอนเนี้ยมันก็ไม่ยอมรับผิดหรอก
แต่เรามีหลักฐานนะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ ฉันจัดการเอง
คุณลูกค้าคะ ยังไงบัตรคุณลูกค้าก็รูดไม่ผ่านค่ะ คุณลูกค้ามีเงินสดไหมคะ
ทำไงดีอ่ะ ฉันไม่ได้พกเงินสดมาด้วย แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีว่าฉันมาทานอาหารที่ร้านอิ่มสุขกับเพื่อนฉัน มีพนักงานแจ้งว่า บัตรเครดิตของฉันรูดไม่ผ่าน เขารูดไปตั้งสองครั้งอะค่ะ แล้วก็บอกว่ารูดยังไงก็รูดไม่ผ่าน แต่ฉันเช็คแล้ว ว่าบัตรเครดิตฉันโดนตัดเงินไปตั้งสองรอบ รอบละห้าพันบาท แถมเขายังจะให้ฉันจ่ายเงินสดอีกด้วยนะคะสามพัน ใช่ค่ะ เรื่องนี้ฉันเป็นคนตรวจสอบเอง คุณตำรวจรีบมานะคะ ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ
นี่นี่บัตรคุณค่ะแล้วส่วนเงินหนึ่งหมื่นบาท เดี๋ยวฉันโอนคืนให้นะคะแต่ว่า คุณช่วยโทรบอกตำรวจได้ไหมคะว่าไม่ต้องมาแล้ว
เธอจะโอนเงินคืนฉันทำไม ไหนเธอบอกว่าบัตรเครดิตฉันรูดไม่ผ่าน นี่เธอตั้งใจโกงฉันตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เออ ไม่นะคะคือ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ ฉันรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ฉันโคตรเกลียดคำนี้เลย รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ถ้าเธอสำนึกผิดจริงๆงั้นเธอช่วยลบรูปบัตรเครดิตฉัน ออกจากโทรศัพท์เธอด้วย ฉันเห็นนะ ว่าเธอแอบถ่ายรูปบัตรเครดิตฉันไว้
รูป รูปอะไรเหรอคะฉันไม่รู้เรื่องจริงนะคะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันรีบลบให้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฉันลบแล้วค่ะ คุณลูกค้าช่วย จ่ายเงินค่าอาหารก่อนได้ไหมคะ
ทำไมฉันต้องจ่าย ในเมื่อเธอจงใจโกงเงินฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ค่าอาหารมื้อนี้ห้าพันบาท เธอต้องเป็นคนจ่าย ก้อยปอนกลับกันเถอะ
คุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนค่ะ กลับมาจ่ายเงินก่อนค่ะคุณลูกค้า
เอายุ้ย จะมาร้านฉันเนี่ยจะไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้เตรียมโต๊ะ วี ไอ พี ให้ แล้วจะกลับแล้วเหรอ
อืมกำลังจะกลับ
ร้านฉันเป็นไงบ้าง หวังว่าอาหารจะอร่อยถูกปากพวกแกนะ
อาหารอร่อยถูกปากยิ่งกว่าอะไรซะอีก แต่ว่าพนักงานร้านแกอะโกงเงินยุ้ย
หมายความว่าไงก้อย
ก็พนักงานร้านแกสิ เอาบัตรของยุ้ยไปรูดจ่ายค่าอาหารตั้งสองรอบ แล้วบอกว่ารูดไม่ผ่าน ยุ้ยโดนโกงไปตั้งหมื่นหนึ่งแน่
ฉันว่านะ น่าจะทำมาหลายครั้ง ดูจากวิธีโกงแล้วเนี่ยชำนาญเชียว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ฉันว่าเรื่องนี้แกต้องรีบจัดการนะ ฉันขอเตือนแกไว้ก่อน อย่าให้พนักงานคนเดียวมาทำให้ร้านแกเสียชื่อเสียงเลยอ๋อส่วนเงินหนึ่งหมื่นที่เขาโกงไปฝากแกจัดการด้วยนะ
ฉันเข้าใจละเดี๋ยวฉันจัดการให้ยังไงก็ต้องขอโทษพวกแกนะแล้วขอบใจพวกแกมากๆที่มาบอกเรื่องนี้
งั้นพวกฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ขับรถดีๆล่ะโมนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ลูกค้าคอมเพลนมาว่าเธอทำเรื่องแบบนี้ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอเธอก็ยังทำเรื่องแบบนี้อีกที่ฉันให้โอกาสเธอเนี่ยเพื่อที่จะให้เธอได้ปรับปรุงและแก้ไขตัวเองไม่ใช่เอาโอกาสที่ฉันให้มาทำเรื่องไม่ดีซ้ำๆแบบนี้ฉันจะไม่ให้โอกาสครั้งที่สามเธอแล้วนะเก็บข้าวของเธอออกไปจากร้านฉันซะเดี๋ยวรบกวนโอนเงินคืนให้ลูกค้าด้วยถ้าไม่โอนฉันแจ้งตำรวจแน่
ค่ะ นี่ค่ะ